วันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนดีล่ะ น้ำตกก็ไปมาแล้ว สวนเกษตรก็ไปมาแล้ว พระพิฆเนศก็ไหว้มาแล้ว บรรยากาศดีๆแบบนี้ วันนี้เที่ยวที่นี่แหละ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่กินดื่มเที่ยวกับคมชัดลึกทีวี วันนี้หนูกีอยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ
Never been here before.
อากาศที่นี่ดีสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งน้ำมีทั้งป่า ส่วนวันนี้หนูกีจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ติดตามค่ะ
Does someone have a tape? Surely I'm no pioneer. Constellations stay the same.
ช่วงรู้ก่อนไป จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ในหลาย ๆ ด้าน ให้เที่ยวทั้งเดือนก็ไม่แน่ใจว่าจะครบหรือเปล่า และด้วยความที่มีของดีของเด่นมากมาย จึงทำให้นครนายกได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองต้นแบบของจังหวัดอัจฉริยะค่ะ แต่จังหวัดอัจฉริยะจะเป็นอย่างไร ช่วงรู้ก่อนไปมีคำตอบจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกมาฝากกันค่ะ
สำหรับในประเด็นเรื่องจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบของจังหวัดนครนายกนะครับ ก็คือก็ไม่ใช่ของใหม่อะไรนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวัดนครนายกเนี่ยด้วยจังหวัดเราเนี่ยมีขนาดเป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่มาก มี พื้นที่ 2,122 ตารางกิโลเมตร แล้วก็มีพื้นที่เขตปกครองเพียง 4 อำเภอนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่มากนะครับเหมาะกับที่จะทำการทดลองทำเป็นจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ หรือ Smart Province เป้าหมายหลักที่ท่านผู้ว่าได้กำหนดเอาไว้ก็มีอยู่ 5 ประการนะครับ ก็คือว่า 1. ผลิตผลมวลรวมของจังหวัดจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ 2. รายได้ของประชาชนต่อหัวต่อปีของจังหวัดต้องเพิ่มขึ้นนะครับ 3. การกระจายรายได้ของประชาชนต้องไม่รวยกระจุกจนกระจาย 4. ความผาสุกมวลรวมของประชาชนในจังหวัดต้องดีขึ้น และสุดท้ายนะครับค่าใช้จ่ายของภาครัฐ ในการบริหารจัดการภาครัฐนั้นต้องลดลง ค่า จ้างพนักงานราชการค่าน้ำค่าไฟค่าบริการต่างๆ ที่รัฐต้องจ่ายให้กับประชาชนในการดูแลประชาชนเนี่ยจะต้องลดลงด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับที่ ถ้าเราวัดได้ ดีทั้ง 5 ตัวนี้ก็จะถือว่า จังหวัดอัจฉริยะต้นแบบของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จโดยดูจากตัวชี้วัดทั้ง 5 ประการเหล่านี้นะครับ